สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวเชลซีในรอบวันครับ เราไม่ได้อัปเดตมา สองสาม วันแล้ว เมื่อคืนเชลซีได้เพิ่มชื่อของอดัม วอร์ตันเข้าไปในลิสต์ของรายชื่อที่จะเสริมเข้ามา โดยอดัม วอร์ตันเป็นกองกลางสไตล์ตัวรับ ถ้าดึงเข้ามาก็น่าจะทับกับพวกเอซูโก้แล้วก็ไคเซโด แต่เชลซีมองว่าเป็นเรื่องที่น่ายากว่าจะดึงเจ้าตัวมาในฤดูกาลนี้ ถ้าดึงมาจริงก็มันมันชนกันกับไกเซโดแล้วก็เอซูโก้ น่าน่าจะไม่ทันตลาดเดดไลน์วันจันทร์ด้วย แล้วก็ไม่เชลซีไม่น่าจะดึงตัวด้วยสำหรับอดัม วอร์ตัน แล้วก็มีกิลกิลคิดย้ายไปเวสต์บรอมวิชด้วยสัญญาถาวรค่าตัว สอง ล้านปอนด์ แล้วก็เชลซีใส่เงื่อนไขครั้งต่อไปในดีลของกิลคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยสำหรับกิลคิดก็ไปอยู่กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเรียบร้อย แล้วก็ลีเจมถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดจะชุดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก ที่จะพบกับอันดอร์ราแล้วก็เซอร์เบีย ก็เป็นนักเตะเชลซีเพียงหนึ่งคนที่ติดทีมชาติอังกฤษในชุดนี้ แล้วก็บาเยิร์นกำลังพยายามปิดดีลนิโคลัสแจ็กสัน ก็ไม่น่าพลิกและสำหรับแจ็กสัน ก็ค่ายืมตัวอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ ก็มีแค่บาเยิร์นนี่แหละที่ให้ความสนใจจริงๆ ทีมอื่นไม่มีละ เพราะว่านิวคาสเซิลก็ไปได้กองหน้าตัวใหม่และวอเทอร์มาเดอร์ละ ก็เหลือแต่บาเยิร์นนี่แหละ น่าจะเสร็จภายในวันที่หนึ่งกันยานี้แน่นอนก่อนตลาดปิด ก็บวกออปชั่นซื้อขาดด้วยสำหรับนิโคลัสแจ็กสัน ก็น่าจะขอให้เจ้าตัวไปดีกับบาเยิร์นแล้วกัน แล้วก็เชลซียืมฟาคุนโดโบนาโนเต้จากไบรตันหนึ่งฤดูกาลโดยไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด ก็เชลซีพยายามตกลงที่จะขอซื้อขาดโบนาโนเต้แต่ไบรตันให้แค่ยืมอย่างเดียวสำหรับโบนาโนเต้ ก็ฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวไปยืมตัวกับเลสเตอร์ซิตี้ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งโดยยิงไป ห้า ประตูในฤดูกาลที่แล้ว ก็น่าจะมาเป็นตัวเลือกอันดับสองรองจากโคล พาลเมอร์ ก็ น่าจะ ไม่แน่ก็น่าจะเปิดตัวพร้อมกับกานาโชวันนี้เลยก็ได้สำหรับ โบนาโนเต้ เพราะวันนี้มีแข่ง ไม่แน่อาจจะเปิดตัวเหมือนกานาโชเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เปิดตัวก่อนแข่ง ที่มาพบแฟนบอลที่สนาม แล้วก็เชลซีกำลังพิจารณาให้ความสนใจกับเฟอร์มินโลเปส ก็ ถ้าได้โบนาโนเต้แล้วผมว่าเฟอร์มินโลเปสก็ ไม่ใช่เป้าหมายแล้ว ถ้าเป็นฤดูกาลหน้าก็ไม่แน่ เพราะว่าตอนนี้เราได้เราได้ โบนาโนเต้มาช่วยโคพาเมอร์ละ ฤดูกาลนี้โคพาเมอร์ก็ ยังไม่พร้อมในตอนนี้ แล้วก็ต้องรออนุมัติด้วย จากบอร์ด ผมว่ายากเดี๋ยวนี้เพราะเฟอร์มินโลเปสน่าจะค่าตัวแพง ถ้ายื่นจริงๆ แล้วก็ ดีลที่มันล่มไปแล้วอย่างเอนซิโซกลับมา กลับมามีเอฟเฟกต์อีกครั้ง โดยบอกว่านักเตะผ่านการตรวจร่างกายและจะเซ็นสัญญา ห้า ปี โดยดีลนี้เป็นดีลในเครือของบลูโค แล้วก็มีแผนที่จะให้สตาร์บุกยืมตัวก่อนแล้วก็กลับมาที่เชลซี ในฤดูกาลถัดไปสำหรับเอนซิโซ ที่แรกก็มีข่าวว่าทีม ล้มดีลไปแล้ว แต่น่าจะด้วยเรื่องของดีลโบนาโนเต้เลยดีลนี้กลับมา มีการพูดถึงกันใหม่แล้วก็เรียบร้อย น่าจะเซ็นสัญญากัน น่าจะจบ ที่เชลซี น่าจะเป็นดีลที่พ่วงกับโบนาโนเต้ในการยืมโบนาโนเต้ แล้วก็ มีเซซ่าเปิดไปเปิดตัวกับเซบีย่าแบบไม่มีค่าตัว ตำนานของเราอัสปิโกเอต้า ก็หมดสัญญากับแอตเลติโกมาดริด เซบีย่ารับเซ้งต่อ แล้วก็เดี๋ยวพรีวิว ศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้ระหว่างเชลซีเปิดบ้านรับการเยือนของฟูแล่ม ก็เชลซีจะ ไม่มีผู้เล่น ดังนี้เรามีโควิล บาเดชิล ลาเวีย แล้วก็ โคพาเมอร์ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ฤดูกาลที่แล้ว ฟูแล่มมาตบเราได้ถึงบ้าน สองประตูต่อหนึ่ง โดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเชลซีชนะปารีส สามศูนย์ ชนะเลเวอร์ สองศูนย์ ชนะเอซีมิลาน สี่หนึ่ง เสมอคริสตัลพาเลซนัดเปิดฤดูกาล ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดชนะเวสต์แฮม ห้าหนึ่ง แล้วก็ผลงานห้านัดหลังสุดของฟูแล่ม ชนะอัลอิติฮัด สี่สอง ชนะแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งศูนย์ แล้วก็นัดเปิดฤดูกาลเสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปชนะบริสตอลซิตี้ สองศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพ ผลงานพบกัน ห้า นัดหลังสุด ไล่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นปี ยี่สิบห้า เชลซี ชนะ สองศูนย์ แล้วก็บุกไปเยือนชนะ สองศูนย์ เล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ฤดูกาลที่แล้วเล่นในบ้านแพ้ฟูแล่ม สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปเยือนที่คาวินคอตเทจ ก็สามารถเอาสามแต้มกลับคืนมาได้ชนะ สองหนึ่ง โดยรายชื่อที่คาดว่าจะลงสนามของเชลซีผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นโรเบิร์ตซานเชส หลังสี่คนก็คงจะเป็นคูคูเรย่า ชาโลบา แล้วก็โทซิน คู่กองกลางก็ไม่น่าจะผิดนี้ไกเซโด เอนโซ สามแนวรุก น่าจะเป็นชุดเดิมที่ชนะเวสต์แฮม ก็คือ เปโดเนโต เจาเปโด และเอสเตวอลวิลเลียน โดยหน้าเป้าใช้เลียมดีแลป ของฟูแล่มก็น่าจะมาในระบบเดียวกัน ผู้รักษาประตูก็คงจะเป็นแบร์เลโน หลังสี่ก็เคนนี่เตเต้ โจคิมแอนเดอร์เซน เควินบาสซี่ และแอนโทนีโรบินสัน ต้องดูว่าแอนโทนีโรบินสันจะสามารถลงเป็นตัวจริงได้หรือเปล่า แล้วคู่กลางเขาเป็นซันเดอร์เบอร์เก้กับลูก้าลูคิช แนวรุกก็จะมีอีโวบี้ คิง แล้วก็สมิธโร โดยหน้าเป้าอาจจะใช้คีมิเนสแทนเตียโกมูนิช ก็อาจจะชนะได้แต่เบียดเบียดไม่ สองหนึ่ง ก็ หนึ่งศูนย์ สำหรับเชลซี ก็วันนี้มีเพียงแค่นี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ